สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการคว้านเม็ดลำไยนะคะ ซึ่งลำไยที่ปกติเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ดแบบนี้เนาะ เวลาแกะก็จะเคี้ยวแล้วก็จะ ต้องคายเม็ดทิ้งนะคะ ซึ่ง วันนี้เราจะมาสอนการคว้านเม็ดลำไยนะคะ จะได้ทานลำไยได้อร่อยขึ้นนะคะ ลำไยหลังจากที่คว้านออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ อันนี้อาจจะ ดำเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเปลือกลำไยมันเปื้อนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราคว้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็นำไปล้างให้สะอาด แล้วก็สะเด็ดน้ำ แล้วก็นำมารับประทานได้นะคะ ค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้เลือกเม็ดลำไยนะคะ ลำไยที่มีเม็ดค่อนข้างใหญ่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตัวเปลือกลำไยเนี่ยก็คือให้เน้นเป็นลำไยที่ออกจะมีสีขาวๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อลำไยเก่ามาคว้านแล้วเนี่ย เวลาคว้านอ่ะจะทำให้น้ำลำไยอ่ะออกเยอะนะคะ ก็จะคว้านลำบากค่ะ ถ้าว่าหากว่าเป็นลำไยสดนะคะ ที่สดๆเลยเนี่ย ซื้อมาจากตลาดสีขาวๆเนี่ย เวลาคว้านแล้วเนี่ยมันจะเนื้อมันจะขาวจะสวยนะคะ ซึ่งวันนี้ตัวลำไยตัวนี้เนาะที่เลือกมาคว้านนี่ ค่อนข้างจะไม่ค่อยสดนะคะ สังเกตได้จากสีเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นลำไยที่สดจริงๆเนี่ย สีจะเป็นสีขาวใสค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ก็คือเลือกเม็ดลำไยเนาะ คือเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ใช้อุปกรณ์ก็คือช้อนตักขนมหวานนะคะ หรือช้อนตักแกงบ้านเราทั่วไปนี่แหละค่ะ ก็ขั้นตอนแรกเนาะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็เอาปลายช้อนค่ะ จิกเข้าไปที่ตรงขั้ว ตรงโคนขั้วตรงนี้นะคะ จิกเข้าไปเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้แกะเม็ดออก แกะเปลือกลำไยออกมาได้ง่ายๆนะคะ จิกออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็เริ่มแกะเปลือกเลยค่ะ ก็แกะไปเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าหากว่าเป็นลำไยสด ลำไยใหม่ๆนะคะ เปลือกมันจะไม่กรอบ อันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเปลือกมันกรอบนะคะ ก็คือลำไยไม่ค่อยสดแล้วนะคะ แต่ก็ยังนำมาใช้ได้อยู่ ค่ะ เรามาแกะ ขอเวลาแกะเปลือกก่อนนะคะ แกะยากพอสมควรเลยเพราะว่ามันกรอบ โอเค แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ หน้าตาลำไยแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ เรามาคว้านเม็ดกันเลยเนาะ ก็ง่ายๆค่ะ ช้อนนะคะ ใช้ปลายช้อนตรงนี้นะคะ จิกเข้าไปที่ขั้วของตรงขั้วลำไยนะคะ จิกเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ แต่ว่าอย่ากดจนทะลุนะคะ อย่าให้ก้นมันทะลุเนาะ ถ้าเกิดก้นทะลุแล้วเนี่ยมันจะ แตกไม่สวยนะคะ ก็คือกดเข้าไปหลังจากนั้นเราก็ใช้ค่อยๆใช้ปลายช้อนค่ะ เลาะนะคะ เลาะรอบๆ เลาะ นี้เลยค่ะ เลาะเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่าเราเลาะได้เราเลาะด้วยถูกวิธีนะคะ มันก็จะ รู้สึกเลยว่ามันวน ช้อนปลายช้อนเนี่ยมันจะวนรอบๆเนื้อในของลำไยเนาะ ก็คว้านออกมาก็จะได้เม็ดออกมาแบบนี้ค่ะ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือลำไยที่คว้านเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ ก้นไม่ทะลุ มาลองกันอีกสักเม็ดนึงแล้วกันนะคะ เลือกเม็ดลำไยที่ใหญ่ๆหน่อยนะกันเนาะ เดี๋ยวขอเลือกลำไยก่อน เพราะว่าลำไย ชุดนี้ที่ซื้อมานี่ ไม่ค่อยสดเลย แกะเปลือกก่อนนะคะ เปลือกแกะยาก ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการแกะแต่ละเม็ดนิดนึงเนาะ ก็แกะเลยค่ะ แกะไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ ได้แล้ว มาลองกันใหม่นะคะ ใช้ปลายช้อนนะคะ กดเข้าไปตรงที่ขั้วค่ะ กดเข้าไปแต่อย่ากดให้สุดนะคะ อย่ากดแรงจนทะลุนะ ก็คือกดให้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ นะคะ แล้วก็เลาะค่ะ ค่อยๆเลาะทีละนิด ช้อนมันจะเลาะไปตามเนื้อลำไยเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เลาะออกมาแล้วก็จะได้เนื้อเม็ดลำไยออกมาแบบนี้ แล้วก็ได้ลำไย หลังจากที่คว้านแล้ว นี่นะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ลองทำอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูช้าๆชัดๆยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่ ยังทำไม่ได้เนาะ โอเค เรามาเลือกอีกสักเม็ดนึง ลูกใหญ่ๆวะ ไม่ใหญ่เลยสักลูก ยิ่งลำไยลูกเล็กนะคะ ก็จะยิ่ง คว้านยากนะคะ โอเค แกะออกมา คว้านให้เป็นแบบนี้เลยก็ได้เนาะ แงะออกมาให้แบบ เข้ากินเข้าไปในขั้วแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะง่ายเวลาเราคว้านเม็ดนะคะ แกะเปลือกอีกแล้วค่ะ แกะ โอเค โอเคนะคะ เป็นแบบนี้ ก็เริ่มลงมือกันเลย ใช้ปลายช้อนนะคะ กดเข้าไปตรงขั้ว นะคะ จับให้ถนัดนะคะ ถ้าเกิดจับไม่ถนัดแล้วเนี่ย มันอาจจะลื่นปลายตรงปลายช้อนเนี่ย อาจจะจิ้มทะลุเนื้อลำไยตรงก้นได้นะคะ ก็ จับถนัดมือแล้วเราก็เริ่มกันเลยค่ะ กดลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เอาช้อนทิ่มลงไป แล้วก็ค่อยๆ หมุน ตัวลำไยตามไปด้วยนะคะ ออกแรงนิดนึงค่ะ ไม่ต้องออกแรงมากเนาะ อย่างที่บอกว่าอย่ากดนะคะ ก็หมุนลำไยไปแล้วก็ค่อยๆฝืน จับช้อนเนี่ยค่ะ ก็คือฝืนแรงต้านเอาไว้นะคะ แล้วค่อยๆหมุนลำไยไป เขาจะเลาะร่อนออกจากตัวเนื้อของเขาเอง นี่ค่ะ ง่ายๆ ออกมาแล้ว ค่ะ ก็ คว้านไปเรื่อยๆนะคะ จน หมด ทั้งพวงก็กิโลกว่าๆเนาะ กว่าจะได้พวงหนึ่งนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะ ยังไงก็ไปลองคว้านกันดูนะคะ คว้านเสร็จแล้วก็สามารถนำไป ทำวุ้นลำไยก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำไปทำข้าวเหนียวเปียกลำไยก็อร่อยค่ะ แล้วก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองสาธิตวิธีการทำวุ้นในลำไยหรือวุ้นลำไยมรกต ไม่ใช่มรกตสิเนาะ เพราะว่าไม่ใช่สีเขียว วุ้นลำไยสายรุ้งแล้วกันค่ะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โอเค ก่อนที่จะจากกันไปเรามาโชว์ผลงานที่เราคว้านกันไปนะคะ ก็ดำดำดำนิดนึงเนาะ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นเพราะ เปื้อนจากเปลือกลำไยนะคะ เราก็นำลำไยที่เราคว้านเสร็จแล้วเนี่ยนำไปล้างน้ำ สักเล็กน้อยนะคะ มันจะได้สะอาดดูน่ากินนะคะ โอเคค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ